สวัสดีครับท่านผู้ชมเบิร์ดสุภูทุกคนเนาะช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้บ่าวทองอยู่อ่า สถานีรถไฟฟ้าแพรกษาพี่น้องตอนนี้จะกำลังจะเดินทางไปห้าแยกลาดพร้าวทุกคนไปนี่บ่าวทองซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งเนาะทุกคน นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคน ไปเดินทางกันต่อนี่เนาะอันนี้คือทางขึ้นเลยทุกคนทางขึ้นว่าทางขึ้นก็จะให้เลือกสองทางพี่น้องอันนี้คืออ่าย่างขึ้นอันนี้คือบันไดเลื่อนทุกคนไปบ่าวทองก็จะขึ้นบันไดเลื่อนเอาทุกคนนี่พี่น้องความสะดวกสบายโอ้ยพี่น้องไปขึ้นไปเบิ่งชั้นบนก็เนาะพี่น้องเดี๋ยวเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองเพราะว่าเทื่อนี้มาคนเดียวพี่น้องเพราะว่าเทื่อนั้นมากับบ่าวโบพี่น้องอันนี้ครั้งที่สองฮอดแล้วพี่น้องอันนี้คืออยู่สถานีแพรกษาพี่น้องนี่ส่วนด้านนั่นก็จะเป็นอ่าโรบินสันส่วนด้านหน้าก็เป็นโรบินสันพี่น้องส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นบิ๊กซีพี่น้องคุณโอ้ยพี่น้องเบิ่งสถานี บี ที เอส แพรกษาพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ยความอลังการบ่ให้เว้าเลยทุกคนเดี๋ยวบ่าวทองที่พาไปชมเบิ่งอ่าทางที่มุ่งหน้าไปอ่าห้าแยกลาดพร้าวนะทุกคนโอ้โหพี่น้องอลังการงานสร้างคนนะลางพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เห็นสายไฟนะทุกคนโอ้ยสุดยอดขนาดเลยคุณนะลางพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยขนาดอันนี้อยู่แพรกษาซื่อได้พี่น้องถ้าเขาไปกรุงเทพสิขนาดใดว่าสิอลังการขนาดใดนะทุกคนนี่พี่น้องเอ้ยป๋อสุดยอดอลังการมากๆเลยประเทศไทยทุกคนตอนนี้กำลังรอรถเนาะพี่น้องเดี๋ยวคงมาทุกคนโอ้ยไปฝั่งนั้นก็เป็นไปเคหะพี่น้อง มาทางนี้ก็สิไปทาง สำโรง ไปทางอ่า พู้นแหละพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้า
ทางลาดพร้าว
ออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลาและขบวนรถ
เดี๋ยวรอรถมาแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวคงมาครับ
Please mind the gap between train and platform.
นี่พี่ น้องคนก็กำลังขึ้นมาแต่ว่าคนบ่ค่อยหลายปานใดทุกคน นี่พี่น้อง ไอ้ ฝั่งซ้ายมือก็สิมาทาง ทางสำโรงพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้อง รถมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว มาแล้วทุกคน ว่ามันสิตื่นเต้นขนาดใด เที่ยวมาชมเบิ่งนำบ่าวทองเด้อทุกคนเป้าหมายมื้อนี้ก็คือ เซ็นทรัลเวิลด์ลาดพร้าวพี่น้อง นี่มาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้ว นี่ คนหลายเติบเลยทุกคน ไป นี่ พี่น้องเอ้ย คนบ่ค่อยหลายปานใดทุกคน นี่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่ห้าแยกลาดพร้าวแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง สถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าว นี่อันนี้คืออ่า เซ็นทรัลเวิลด์ลาดพร้าวเด้อทุกคนเซ็นทรัลเด้อเซ็นทรัลเวิลด์ลาดพร้าว พี่น้อง ส่วน ด้านซ้ายมือฝั่งนั้นสีเหลืองๆสิเป็นอ่ายูเนียนมอลล์พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ยูเนียนมอลล์ พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้วไปพี่น้องไปชมเบิ่งนำกันอยู่ข้างล่าง ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยลาดพร้าวลาดพร้าว สถานีห้าแยกลาดพร้าวได้นี่ทุกคน บ่าวทองสิ ย่างลงบันไดเอาทุกคน พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมนำกันทุกคน นี่ ทางลง เพราะว่าที่มีเส้นทางให้เราเลือกได้พี่น้องสิมีบันไดเลื่อนกับ บันไดเดิน นี่มีป้ายบอกชัดเจนพี่น้อง ทางออกเขาว่า ไปพี่น้อง เป้าหมายมื้อนี้สิมาเซ็นทรัลลาดพร้าวเด้อทุกคน อืม เอาทางออกแล้วทุกคน นี่ออกไปแล้วทุกคนออกไปแล้วออกไปแล้วทุกคน นี่พี่น้องฮอดแล้ว เซ็นทรัลลาดพร้าวทุกคนโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทุกคนอยู่ข้างล่างโอ้โหโห ความงามความสวยสวยหรู นี่พี่น้อง อันนี้คือทางเข้าเด้ทางเข้าห้างพี่น้อง นี่ทางเข้า อันนี้ทางเข้าเซ็นทรัลเด้พี่น้องโอ้โหคนหลายหลาย หลายคักหลายแน่หลายดีหลายอลอพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็เป็นทางขึ้นเด้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางลง อ๋อโหพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยว มาท่องกันอยู่ สิพาย่างไปทางนั้นเนาะพี่น้อง บ่ได้เข้าห้างเลยทุกคนบ่ได้เข้าห้างพามาย่างเล่นซื่อๆนี่แหละทุกคน บ่ได้เข้าเซ็นทรัลเด้อ พาย่างไปนี่แหละ เบิ่ง บรรยากาศรอบๆเซ็นทรัลพี่น้องเอ้ยคนก็หลายหลายฝรั่งต่างชาติหลายอีหลีพี่น้องนี่เซ็นทรัลก็ใหญ่ๆ โอ้โห บ่น่าเชื่อเลยพี่น้องว่า พู้นน่ะความใหญ่อลังการมากๆเลยทุกคน พู้นเซ็นทรัลปู๊ย เซ็นทรัลลาดพร้าวทุกคน พู้นน่ะ โอ้ยอลังการมากๆเลย พู้นพี่น้องตึกเขามันสูง ไอ้ตัวเหลืองๆนี่พี่น้อง ไอ้อยู่ข้างหน้าว่าก็จะเป็นอ่า ยูเนียนมอลล์เด้อทุกคน อันนี้ก็คือเซ็นทรัลพี่น้อง อ๋อ ไปไปพี่น้องฟังนี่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 ทุกคน ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่ นี่พี่น้องเดี๋ยวจะพาเดินย่างรอบๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย ความเจริญความพัฒนาบ่ให้เว้าพี่น้อง สายไฟบ่มีบ่เห็นจักเส้นเลยพี่น้องโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย อ๋อพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่า เจริญอีหลีอีหลอเด้ทุกคนนี่อันนี้คือทางขึ้นเด้อพี่น้องพุ้น ยูเนียนมอลล์ เออพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยพามาชมบรรยากาศ อยู่ เซ็นทรัลเวิลด์ ห้าแยกลาดพร้าวเนาะพี่น้อง ลาดพร้าวเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละทุกคนเด้อ ถ้ามาคลิปนี้ก็ กด Subscribe กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า